สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ Welcome to ช่องพิรดาอีกแล้วนะคะ วันนี้พิรดาจะมาทำ beef stroganoff นะคะ คล้ายๆว่าเป็นเมนูเกี่ยวกับเนื้อนะคะ จะเป็นอาหารของชาวเยอรมนีที่นิยมทานกันนะคะ ใครๆที่ชอบทานเนื้อ เข้ามาชมวิธีการทำได้เลยค่ะ เอาละค่ะวัตถุดิบนะที่แน่ๆนี้เราก็จะต้องมีเนื้อนะคะ อันนี้พี่ระดาจะใช้เนื้อแพ็คหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมี tomato puree ก็คือนี่ทำจากมะเขือเทศนะคะ แห้งนะคะ หอมแห้งที่ว่าทอดมาแล้วเนาะหอมทอดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีดีดี Dijon mustard mustard นะคะ อันนี้จะมีรสเผ็ดนิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะมีcrème fraîche ครีมนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นสต๊อกเนื้อนะคะ สต๊อกเนื้อนะจ๊ะ แล้วก็พิรดาจะใส่เห็ดด้วยนะคะ จะใส่เห็ด แล้วก็จะมีหัวหอมใหญ่เนาะพาปริก้านะ ผงพาปริก้ามันจะเผ็ดๆคล้ายๆพริกนะคะ อันนี้ก็จะคือสต๊อก beef นะคะ เนื้อสต๊อกแล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็จะมี อันนี้ก็จะคือพาสลีย์เนาะ ไม่รู้ภาษาไทยเราเรียกอะไรนะคะ เป็นใบพาสลีย์อันนี้ก็จะเอามาตกแต่งขณะที่เราทำเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็จะมีน้ำมันนะคะ น้ำมัน olive เราก็จะเอาไปผัดกัน ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ใส่ลงไปแล้วใส่หอมใหญ่ลงไป เดี๋ยวนะคะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมนะคะที่เราทำไว้เนาะ ทีนี้เราก็มาใส่เนื้อสต๊อกที่เรามีก้อนนั้นนะคะ ทีนี้ก็มาใส่ผงพาปริก้านะคะ ประมาณสองช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชา สองช้อนชานะคะ นี้เราก็มาใส่มะเขือเทศนะ ใส่หนึ่งครึ่งนะคะ หนึ่งครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากที่เราคนแล้วนะคะ ก็จะได้อย่างนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดลงไปเลยค่ะ ใส่มัสตาร์ดเข้าไปนะคะ เติร์ดเข้าไปสามช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งสองสามนะคะ ทีนี้เราก็ มาใส่ สต๊อกเนื้อนะคะ เราทำเองก็ได้แต่ว่านี้เราซื้อมาเนาะ ใส่สต๊อกเนื้อลงไปค่ะ เนื้อลงไปเนาะ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ก่อนอื่นพี่ลดาก็จะมา ใส่ เกลือใส่พริกเอาใส่ลงไปในเนื้อเรานะคะ แล้วก็ กระเทียมนิดหน่อยค่ะ อันนี้สไตล์พี่ลดาเนาะ แล้วพี่ลดาก็จะใส่ เนื้อลงไปค่ะเพื่อนๆ เราทำแบบไฟแรงนะคะ แล้วพี่ลดาก็จะกลับด้านให้มันเหลืองเนาะ เรามาดูกันนะคะ ต่อไปนะคะพี่ลดาก็จะมากลับเนื้อของเรานะที่มันให้มัน เหลืองสองด้านนะคะ นี่ไงเหลืองน่าทานแล้วค่ะ นี่นะคะ เนื้อของเรากลับด้านแล้วค่ะ เหลืองเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาสเต็กที่สุกของเรานี่นะคะ มาวางไว้ ตรงนี้ก่อนนะคะ เอาซอสของเรามานะคะ ซอสของเรามาเตรียมที่จะคลุกต่อไปนะคะ นี่นะคะเราจะมี แตงกวาดองนะคะ แล้วก็พิรดาตัดเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็เอาใส่แตงดองเลยไปค่ะ แล้วพิรดาก็จะใส่ครีมนะคะเพื่อนๆ ใส่ครีมเข้าไปนะคะ ใส่ใส่ครีมลงไปนะคะ มีคนผู้ช่วยมาช่วยนะคะ โห อาหารจานนี้นะคะ ซอสเขาน่าทานเลยค่ะ แล้วพิรดาก็จะใส่พาสลีย์เข้าไปนะคะ อันนี้ก็คงจะเป็นผักชีฝรั่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ เกลือกับพริก ไทยดำนะคะ เสร็จแล้ว น่าทานไหมเอ่ย ถ้าใครทำเนื้อเมนูนี้ก็อร่อยมากนะคะ ทานกับข้าวสวยนะคะ นี่นะครับ เนื้อสตรอกกนอฟ มันจะน่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พาสลีย์ลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่หอมทอดนะคะ หอมทอด นี่น่าทานไหมคะ สำหรับวันนี้พิรดาขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบการทำเนื้อสต็อกกนอฟนะคะ มันจะ มีรสชาติที่ออก มันๆเปรี้ยวนิดหน่อยแล้วก็เค็มนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีความนัวของซุปเนื้อนะคะ วันนี้พิรดาขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ วิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะที่รับชม บ๊ายบายค่ะ